สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งอีกแล้วเนาะค่ะ วันที่ 24 มีนาคม 2563 ประกันสังคมจ่ายเท่าไหร่หากว่างงานตกงานในช่วงฤดูกาลนี้นะคะ สถานการณ์เป็นแบบนี้ประกันสังคมจะจ่ายพี่น้องแรงงานเราอย่างไรนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ ถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปMaeGaiกับฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดฟังคลิปเบิ่งคลิปMaeGaiขอบคุณค่ะ ทั่วโลกกำลังประสบผลกระทบ จากการปิดสถานะ การประกอบการต่างๆสถานประกอบการต่างๆทำให้ลูกจ้างถูกเลิกจ้าง และหยุดจ้างชั่วคราวเป็นผลให้รายได้ต่อเดือนลดน้อยลง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว หากที่เราที่ถูกเลิกจ้างกระทันหันจะต้องทำอย่างไรนะคะเนาะสำหรับผู้มีประกันสังคมเด้อจ้าเด้อเพิ่นสิให้เงินชดเชยจังใดเฮามาฟังรายละเอียดนำกันนะคะ รีบลงทะเบียนใช้สิทธิ์ภายใน 30 วัน กรณีลูกจ้างว่างงานนะคะ จากผลกระทบที่ได้รับในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีรายละเอียดดังนี้ นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ลงทะเบียนใช้สิทธิ์กรณีว่างงาน เว็บไซต์ที่ เดี๋ยวMaeGaiสิเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังไดว่าลิงก์อันใดเนาะค่ะมันเป็นอันของประกันสังคมนี่ล่ะเนาะค่ะ https://empui.doe.go.th เพื่อลงทะเบียน ใช้สิทธิ์ว่างงาน โดยเอกสารที่ต้องใช้คือบัตรประจำตัวประชาชนต้องกรอกเลข 13 หลัก และเลขหลังบัตรซึ่งคุณสมบัติ และคุณสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่บ้านหรือที่อื่นก็ได้ หรือหากทำไม่เป็นจริงๆก็ต้องเดินทางไปสำนักงานจัดหางานจังหวัดใกล้บ้านนะคะแต่MaeGaiเคยไปลงแล้วนะคะกรณีว่างงานไปลงที่ประกันสังคมใกล้บ้านเลยง่ายสุดนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพื่อนก็จะทำให้เลยเนาะค่ะเนาะ ส่วนขั้นตอนที่2ส่งเอกสาร3อย่างแก่ประกันสังคม เพราะยังไงเราก็ต้องส่งเอกสารอยู่แล้วแม่ไก่ก็เลยตัดสินใจไปที่ประกันสังคมเลยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลลงบนเว็บไซต์กรมการจัดหางานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะต้องยื่นเอกสาร3อย่างแก่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่จังหวัด ภายใน 30 วันหลังจากการกดยืนยันว่างงาน บนเว็บกรมการจัดหางานไปแล้ว โดยเอกสารที่ต้องยื่นประกอบด้วย 1. บัตรประจำตัวประชาชนผู้ว่างงาน 2. แบบฟอร์มสปส 2-01/7 ขอจากเจ้าหน้าที่ประกันสังคมนะคะ อันนี้อยู่ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ 3. สำเนาสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกที่เป็นชื่อเจ้าของผู้ว่างงาน ก็คือเลขที่บัญชีเฮาเนาะจ้ะเนาะหน้าเลขบัญชี ธนาคารเฮาที่เพิ่นสิโอนเงินเข้าให้นะคะ แนวทางให้ความช่วยเหลือลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในปัจจุบัน ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือกรณีว่างงาน เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เท่านั้น ซึ่งหมายถึงผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม โดยบริษัทส่งเงินสมทบให้ และตัวผู้ประกัน ตนนี้จะต้องส่งสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน โดยจะได้รับเงินชดเชยดังนี้นะคะ เพิ่นก็สิบอก จำนวนเงินเนาะค่ะเนาะ 1. ลูกจ้างภาครัฐที่หน่วยงานประกาศหยุดกิจการชั่วคราว ประกันสังคมจ่ายกรณีว่างงาน 50% ของค่าจ้างที่เคยได้รับ วิธีคำนวณก็คือเพื่อนจะยึดคือเงินเดือนขั้นต่ำเลยนะคะ 15,000 คูณ 0.50 ก็เท่ากับ 7,500 บาทต่อเดือน อันนี้คือลูกจ้างของภาครัฐเนาะค่ะเนาะ 2. นายจ้างหยุดกิจการชั่วคราว ประกันสังคมจ่ายกรณีว่างงาน 75% ของค่าจ้างที่เคยได้รับ วิธีคำนวณก็คือเอา 15,000 คูณ 0.75 ก็จะได้รับ 11,250 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนลูกจ้างเอกชนที่ตกงานในช่วงนี้ประกันสังคมจะจ่ายให้ 50% ของค่าจ้างที่เคยได้รับนานสูงสุด 180 วัน วิธีคำนวณก็คือเอา 15,000 คูณ 0.50 ก็เท่ากับ 7,500 บาทต่อเดือน ลูกจ้างเอกชนกับลูกจ้างภาครัฐจะได้เท่ากันนะคะ คือ 7,500 บาท ต่อไปลูกจ้างลาออกเองประกันสังคมจ่าย 30% ของค่าจ้างที่เคยได้รับนานสูงสุด 90 วัน 90 มื้อก็คือ 3 เดือนนะคะ MaeGai ได้รับกรณีนี้คือลาออกเองนะคะ 15,000 บาท คูณ 0.30 ก็ได้รับแค่ 4,500 บาทต่อเดือน ระยะเวลาสูงสุด 180 วัน สอบถามกับสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ ถ้าหากลืม ถ้าไม่ได้ คลิกรายงานตัวกรณีว่างงาน ระวังจะไม่ได้เงินนะคะ คืออย่างน้อยเราต้องรายงานตัวไป 3 ครั้งนะคะ เพื่อนจะกำหนดในเว็บไซต์ให้เรานะคะ ก็คลิกไปดูได้เลยเนาะจ๊ะเนาะ รายละเอียดเป็นจังไหนมาฟังค่ะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยตรงนี้นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานแล้ว อย่าลืมกดลงทะเบียนรายงานตัวในระยะเวลาที่กำหนด โดยจะมีวันที่นัดหมายแจ้งบนเว็บไซต์ ซึ่งคุณต้องคลิกเลือกว่าได้ทำงานแล้ว หรือยังไม่ได้ทำงาน สามารถเข้ามากดคลิกรายงานตัวได้บวกลบไม่เกิน 7 วัน ก็คือสากกับบ่เกิน 7 มื้อ หรือว่าเร็วกว่านั้นกับบ่เกิน 7 มื้อจังซี่นะจ๊ะ จากวันนัดหมายที่ปรากฏบนเว็บไซต์ หลังจากนั้นประมาณ 2 สัปดาห์ก็จะมียอดเงินโอนเข้าบัญชีที่คุณแจ้งไว้กับสำนักงานประกันสังคม หากจำนวนเงินไม่ถูกต้องทักท้วงได้ภายใน 30 วัน เพราะฉะนั้นต้องคอยตรวจสอบยอดเงินโอนเข้ามาในบัญชีให้ครบถ้วนนะคะ ถ้าสมมติว่ามันบ่ถือเข้ากับเขาไปประกันสังคมโทรแจ้งเลยนะจ๊ะเนาะ และนอกจากนี้ที่มีข่าวว่าทางประกันสังคมจะมีจำนวนเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ทั้งจากนายจ้างและลูกจ้างนั้นกำลังอยู่ในที่ประชุม จะต้องรอคำตอบกันก่อน หากมีการอัปเดตข้อมูลส่วนนี้นะคะ MaeGai ก็จะนำมาแจ้งอีกทีนึงนะคะเนาะ หรือเข้าไปสอบถามข้อมูลที่ประกันสังคมได้นะคะ www.sso.go.th หรือโทรไปสอบถามที่สายตรงเลยนะคะ1506 นะคะ ของประกันสังคมนะคะ สำหรับข่าวนี้MaeGai ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องเราจะได้ทราบถึงวิธีการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็วิธีรายงานตัวเป็นผู้ว่างงานเนี่ย อย่างน้อยต้อง 3 เดือนนะคะ เพื่อนก็จะบอกว่างานแนะนำหรือว่ารายงานตัวได้ทำงานหรือไม่ทำงานนะคะ อันนี้นะคะ ที่กรมการจัดหางานเนาะค่ะเนาะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ สำหรับคราวนี้ MaeGai ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ